และแล้วเฮากะมาฮอดถ้ำเอราวัณจ้าพี่น้องคะ เคยมาแต่น้อยๆจ้า เคยมาแต่สมัยเป็นละอ่อนพุ้นละ สมัยเป็นสาวน้อยพุ้นละ งามบ่จ้า บรรยากาศดีดี มาฮอดกะกินก่อนพี่น้องคะ หิวแฮงจ้า เด็กน้อยกินแล้ว แล้วก็ขึ้นไปแล้วจ้า บ่ได้เอาน้ำไปเด็กน้อยน่ะ บ่รู้เรื่องหยังพี่น้องคะ มาฮอดก็พากันขึ้นไปเลย แม่ก็ได้หิ้วน้ำขึ้นไปส่งจ้า เพราะว่ามาต้องหิ้วน้ำเด้อพี่น้องเด้อ บอกเลยว่าถ้าใครมา ให้หิ้วน้ำขึ้นไปนำเด้อพี่น้อง นี่ลูกชายสามคนจ้ะ กับหมู่ลูกชายผู้หนึ่งกับหมู่สามคนน่ะ ไม่ยอมเอาน้ำขึ้นไป นั่นน่ะ พ่อได้หิ้วน้ำขึ้นไปส่งพี่น้องคะ น้ำอยู่หั่นสี่ห้าขวดจ้า แดดกะฮ้อนฮ้อน แต่ว่ากะลมเย็นดีอยู่จ้า สูงคักอยู่เด้อจ้า อันคนหนุ่มกะสิบ่เป็นหยังดอก แต่ว่าผู้เฒ่าอย่างเฮานี่กะพกยาดมยาหม่องไปนำเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็ดีอยู่ มีศาลา มีหยังให้เฮาพักนำทางจ้า บรรยากาศมันก็ฟินไปอีกแบบหนึ่งพี่น้องว่าบ่ ใบไม้ใบอันกอฮวกกอไผ่มันเป็นสีทองแหมพี่น้อง งามงาม มาเด้อจ้า มาเที่ยวกัน งามไปอีกแบบหนึ่ง คนอื่นก็จะเห็นว่าบ่งาม แต่ว่าแม่แหม่มเห็นแล้วแม่แหม่มก็ว่างามจ้า งามไปคนละแบบ สวยไปคนละแบบกับหน้าฝนจ้า ขึ้นมาฮอดหม่องสูงแล้วพี่น้องคะ เป็นจั่งใดคะ วิวงามบ่ ขาสั่นพี่น้อง เก็บภาพบ่ค่อยได้หลายจ้า เพราะว่าคืออายุหลายแล้วเนาะ เป็นย้านๆจั่งใดบุ ลมก็ลมแฮงๆ เก็บบรรยากาศมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เทื่ออยากมาเที่ยว เทื่ออยากมาเล่นจ้า มาไหว้พระขอพร หมู่หลายจ้า บ่ต้องห่วงว่าสิบ่มีหมู่ อันมื้อนี้วันเสาร์คนก็หลายหลาย เห็นบ่น่ะ ท่านพ่อคาวก็ย่างสวนกัน อันท่านพ่อคาวก็ย่างขึ้นย่างลง อันเฒ่าก็มีนะจ้า ผู้เฒ่า เฒ่าประมาณ 60-70 ปี เพิ่นก็ขึ้นได้เด้อจ้า แต่ว่าเพิ่นก็จะค่อยขึ้นไปจ้า อันฮอดหม่องฮ่มเพิ่นก็สินั่งเซาฮ่ม อันแต่ว่าพระสวามีข่อยนั่นน่ะ ความดันขึ้นแล้วพี่น้องคะ อันถืออยู่หั่นห่อยาเด้อจ้านั่น ยาเต็มจ้าอยู่นั่น ยาอยู่ในหั่นล่ะ ยาดม ยาหม่อง ยา อันย้อนลูกบ่ได้เอาน้ำไปได้ขึ้นมา พี่น้องคะ ที่จริงแล้วเคยขึ้นมาแล้ว เคยขึ้นมาแล้ว แต่ว่าก็อยากขึ้นมาเห็นอยู่ดอกจ้า ก็ค่อยขึ้นมานั่นล่ะ คันฟ้าวนี่เฮาสิขึ้นบ่ฮอด พุ้นน่ะ วิวงามงาม พี่น้อง ลมวีวีอยู่พุ้นน่ะ เห็นบ่ หน้าเริ่มซีดแล้วพี่น้อง <laughs> ผัวข่อยหน้าเริ่มซีดแล้วพุ้น โอ้ย ขี้เอเตอร์ใหญ่ ลมดีดีพี่น้องคะ วิวงาม โอ้ย บรรยายบ่ถืกจ้า เป็นคนที่มักแบบนี้เนาะจ้า คนอื่นก็สิว่าบ่งาม แต่ว่าแม่งามอย่างเดียวจ้า เห็นภูเขา เห็นใบไม้ เห็นสีอิหยัง เห็นจั่งซี้งาม เห็นบ่นี่ กลุ่มนี้เพิ่นก็เข้าไปในถ้ำมาเด้อจ้านี่ มีฮอดค้างคาวพุ้นเด้อในถ้ำ ยามขึ้นก็ว่าเมื่อยแล้ว ยามลงก็เมื่อยอีกคือเก่าล่ะพี่น้องคะ เห็นบ่พุ้นน่ะ สั่นที่ลี่พี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้ก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบจ้า ขอให้ทุกคนโชคดี คลิปปังๆจ้า